พระวาจาทรงชีวิตเดือนกันยายน 2020 จากบทพระวรสารนักบุญลูกาบทที่ 6 ข้อที่ 38 จงให้ แล้วพระเจ้าจะประทานแก่ท่าน ท่านจะได้รับเต็มสัดเต็มทนานอัดแน่นจนล้น พระเยซูเจ้าเสด็จออกมาจากภูเขาพร้อมกับบรรดาศิษย์และประทับอยู่ณที่ราบแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีศิษย์กลุ่มใหญ่และประชาชนจำนวนมากจากทั่วแคว้นยูเดีย จากกรุงเยรูซาเล็ม จากเมืองไทระ และจากเมืองไซดอนที่มาฟังพระองค์ นี่คือพระวาจาที่นักบุญลูกาผู้นิพนธ์พระวรสาร ใช้แนะนำคำเทศสอนของพระเยซูเจ้า ซึ่งเปิดเผยให้เห็นถึงการประกาศถึงความสุขแท้จริง การเรียกร้องของพระอาณาจักรพระเจ้า และคำสัญญาของพระบิดาที่มีต่อลูกๆของพระองค์ พระเยซูเจ้าทรงประกาศข่าวดีของพระองค์อย่างเป็นอิสระ ให้กับมนุษย์ทั้งชายและหญิง ทุกเผ่าพันธุ์ ทุกวัฒนธรรม ที่ต่างพากันมาฟังพระองค์ ข่าวดีของพระองค์เป็นสากล และตรัสกับเราทุกๆคน เราสามารถต้อนรับและเข้าใจพระวาจาของพระองค์ พระวาจาจะทำให้เราก้าวหน้าขึ้น จนบรรลุถึงความสมบูรณ์ เพราะพวกเราถูกสร้างขึ้นมาโดยพระเจ้าองค์ความรัก และจากพระฉายาลักษณ์ของพระองค์เอง จงให้ แล้วพระเจ้าจะประทานแก่ท่าน ท่านจะได้รับเต็มสัดเต็มทนานอัดแน่นจนล้น พระเยซูเจ้าทรงเปิดเผยให้เราเห็นถึงความหมายของพระวรสาร นั่นคือพระบิดาทรงรักลูกๆของพระองค์แต่ละคนเป็นการส่วนตัว ด้วยความรักที่เอ่อล้น และทรงประทานให้ทุกคนมีความสามารถเปิดหัวใจให้แก่พี่น้องชายหญิง ด้วยความใจกว้างที่เพิ่มมากขึ้น พระวาจาของพระเยซูเจ้านั้นเรียกร้องมาก และเร่งเร้าให้เราให้จากสิ่งที่เรามี ไม่เพียงแต่ข้าวของวัตถุต่างๆ และยังรวมถึงท่าทีแห่งการยินดีต้อนรับ ความเมตตา การยกโทษ ความใจกว้าง และสะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติของพระเจ้าด้วย ภาพของประธานที่อัดแน่นจนล้น ทำให้เราเข้าใจถึงมาตรวัดความรักของพระเจ้าที่ทรงมีแต่พวกเรา ความรักที่ไม่มีขอบเขตจำกัด พระเจ้าทรงเติมเต็มคำสัญญาของพระองค์ให้กับเรา ในแบบที่เกินเลยความคาดหวังของเรา ความรักอันมากมายมหาศาลของพระเจ้า จะทรงปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ พ้นจากความวิตกกังวลที่เราอาจจะมี เพราะเรามีการคำนวณ และมีแผนการอันมีขอบเขตจำกัด ซึ่งทำให้เราไม่พอใจกับการไม่ได้รับจากผู้อื่น ตามมาตรวัดของเราเอง จงให้ แล้วพระเจ้าจะประทานแก่ท่าน ท่านจะได้รับเต็มสัดเต็มทนานอัดแน่นจนล้น จากคำเชิญของพระเยซูเจ้านี้เอง เคราลูบิก ผู้ก่อตั้งคณะโฟโคลาเร่เขียนไว้ว่า คุณเคยได้รับของขวัญจากเพื่อนแล้วรู้สึกว่าจำเป็นต้องให้ตอบแทนไหม ถ้าคำตอบคือ ใช่ เราจะสามารถจินตนาการได้ว่า สิ่งนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันกับพระเจ้า พระเจ้าคือองค์ความรัก พระองค์ทรงประทานกลับคืนให้เราในทุกสิ่งที่เราได้ให้กับเพื่อนบ้านในพระนามของพระองค์ พระเจ้าไม่ได้ทรงกระทำแบบนี้เพื่อทำให้เรามั่งคั่ง แต่พระองค์ทรงกระทำเพราะว่ายิ่งเรามีมากเท่าใด เราสามารถให้ได้มากเท่านั้น ด้วยเหตุว่าพระเจ้าทรงเป็นองค์ความดีงาม เราได้แบ่งปันกระจายทุกสิ่งไปในกลุ่มที่อยู่รอบๆตัวเรา แน่นอนทีเดียว อันดับแรก พระเยซูเจ้าทรงคิดประทานรางวัลให้เรา นั่นคือเราจะได้อยู่ในสวรรค์ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาโลกตอนนี้ก็คือ การได้โหมโรงและได้หลักประกันแล้ว จงให้และพระเจ้าจะประทานแก่ท่าน ท่านจะได้รับเต็มสัดเต็มทนานอัดแน่นจนล้น อะไรจะเกิดขึ้นถ้าพวกเราทุกคนต่างผูกมัดตนเองในการรักแบบนี้ แน่นอนว่าสิ่งนี้จะกลายเป็นพื้นฐานของการปฏิวัติทางสังคม เฮซุสชาวสเปนแบ่งปันประสบการณ์ว่า ภรรยาและผมเปิดบริษัทดำเนินกิจการฝึกอบรมและการจัดการธุรกิจ ก่อนหน้านี้เรามีความกระตือรือร้นมากในหลักการของระบบเศรษฐกิจแห่งการแบ่งปัน และได้เรียนรู้ถึงวิธีการนำเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำงานกับผู้อื่นในทุกรูปแบบ คือกับพนักงาน ลูกจ้าง ลูกค้า บริษัทคู่แข่ง บริษัทจัดส่งสินค้า การจ่ายค่าจ้างแรงงาน การหาทางเลือกในการเลิกจ้าง การเคารพต่อราคาสินค้า นโยบายการชำระเงิน ข้อตกลงในระยะยาว หลักสูตรการรวมธุรกิจ และแบ่งปันประสบการณ์ของเรา รวมถึงคำแนะนำด้านจริยธรรมคุณธรรม และการเสียสละรายได้ของเรา เหล่านี้เองที่บริษัทต่างๆจำนวนมาก มีความไว้วางใจเรา และทำให้เรารอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจในปี 2008 ไปได้ ต่อมาเราได้ติดต่อผ่านทางหน่วยงานองค์กรการกุศลเพื่อสาธารณประโยชน์แห่งหนึ่ง ทำให้เราได้พบกับครูคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในประเทศไอวอรี่โคสต์แอฟริกา เขาต้องการที่จะปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้กับหมู่บ้านของเขา ด้วยการเปิดห้องทำคลอดให้แก่สตรีตั้งครรภ์ เราได้ศึกษาโครงการนี้ และได้เสนอมอบเงินทุนที่จำเป็นให้เขา เขาแทบไม่เชื่อว่าเราพร้อมที่จะทำเช่นนี้ ผมได้อธิบายให้เขาฟังว่า เราต้องการที่จะแบ่งปันรายได้บริษัทของเราให้โครงการนี้ ปัจจุบันห้องคลอดที่ก่อสร้างโดยชาวมุสลิมและชาวคริสต์มีชื่อว่า ความเป็นพี่เป็นน้องกัน อันเป็นสัญลักษณ์ถึงความเป็นอยู่ร่วมกัน ในระยะหลังหลายปีที่ผ่านมา บริษัทของเรามีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น10 เท่า โดยเลติเซีย มากรี